เมื่อครูเปรมปิดเทอม เดชยืนหน้ากระจกไม้ไผ่สอนตุ๊กตาด้วยไม้กวาดในมือราวกับเป็นครูในฝัน ปู่ย่าคุยกันแล้วยิ้มโตขึ้นเป็นครูแน่ๆเด็กมันมีแวว เดชพูดกับกล้องตาเป็นประกายหนูอยากเป็นครูจะทำให้บ้านเราดีขึ้น ใช้เวลาไม่นานเดชก็เรียนจบคณะศึกษาศาสตร์ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เขานั่งรถสองแถวกลับบ้านด้วยชุดครูคืนถิ่นที่ใหม่เอี่ยม ผ่านถนนลูกรังสายเดิมที่เคยเล่นตอนเป็นเด็ก และโรงเรียนที่เขาบรรจุก็คือโรงเรียนบ้านดอนศรัทธา เดชเดินก้าวแรกเข้ามาโรงเรียนด้วยหัวใจเต้นแรง แต่ถูกทักทันทีครูใหม่หรอฝากช่วยทำเอกสารพวกนี้ก่อนนะแฟ้มหนาสิบเล่มถูกวางไว้ที่โต๊ะทำงานของครูเดชและจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้เท่านั้น เดชหันมองผ่านบานกระจกเห็นห้องเรียนของตัวเองที่ว่างเปล่าขณะที่เด็กๆนั่งรอครูด้วยสายตาเป็นประกาย ครูเดชจ้องหน้าจอเวิร์ดพิมพ์รายงานจนมือชาและใจหมดแรง เสียงไลน์จากผอดังขึ้น อย่าลืมส่งโครงการโรงเรียนสีขาวภายในวันนี้นะคะ ครูเดชนั่งก้มหน้าท่ามกลางเอกสาร พัดลมเก่าบนโต๊ะส่ายหัวเบาๆเหมือนจะบอกว่าระบบนี้ไม่มีวันเย็นลงได้ เดชจัดห้องเรียนใหม่ด้วยแววตาเปล่งประกาย พร้อมเกมการเรียนรู้ที่เขาออกแบบทั้งคืน ในขณะที่นักเรียนกำลังหัวเราะสนุก เสียงประตูห้องถูกเปิดออก ครูอาวุโสเดินกอดอกทำสีหน้าไม่พอใจ แบบนี้เขาไม่เรียกการสอน เสียงครูอาวุโสพูดดังลั่นห้อง เดชยืนนิ่งๆ เด็กๆชะงักหันไปมองเดชหน้าเสียพูดเบาๆ ผมแค่อยากให้เด็กสนุกกับการเรียนเองครับเอาวันใหม่ครูเดชยืนเวรตรวจเล็บนักเรียน ตอนบ่ายวิ่งตามเด็กที่หนีเรียน ตอนเย็นต้องเข้าประชุมและทำงานต่ออีกห้าแฟ้ม กว่าจะกลับถึงบ้านก็สี่ทุ่มห้าทุ่มทุกวัน เช้าวันรุ่งขึ้นมีนักเรียนคนหนึ่งขาดเรียนเดชไปหาถึงบ้าน แต่กลับถูกผู้ปกครองชี้หน้าด่าทอว่าดูแลลูกเขาไม่ดี พอถึงโรงเรียนก็โดนผอเรียกไปพบและให้ทำรายงานชี้แจง เดชทำงานดึกทุกวันจนใต้ตาคล้ำ ที่โต๊ะทำงานมีใบลาออกถูกวางไว้ และก็มีจดหมายจากนักเรียนให้ครูเดชยิ้มหน่อยนะหนูเป็นห่วง เดชมองผ่านกระจกเห็นนักเรียนแล้วตัวเองก็น้ำตาไหล จากนั้นเขากลับไปที่โต๊ะทำงานและเซ็นเอกสารชุดหนึ่ง ใช่แล้วครับ แท้ที่จริงเขาคือนายอัครเดชวัฒนธรรม รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ เขาถ่ายทอดสดคำสั่งปฏิรูปการศึกษาออกทางทีวี เล่าชีวิตหนึ่งปีเต็มที่แฝงตัวมาเป็นครูบ้านนอก ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในระบบการศึกษาไทย ถึงเวลาที่ครูจะได้เป็นครูอย่างแท้จริง เราจะเปลี่ยนระบบไม่เปลี่ยนครู ครูไม่ใช่เครื่องจักรของระบบอีกต่อไป ถ้าคะแนนเต็มสิบคะแนน ทุกคนให้คะแนนหนังสั้นการ์ตูนผมกี่คะแนนดีครับ